สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมอ่ะวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีกรกฎนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็มาทำนายกันในดวงการงานการเงินความรักนะครับเดี๋ยวผมทำ time skip แบ่งเอาไว้ให้นะครับใครที่อยากกดไปดูช่วงไหนก็สามารถกดไปดูในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าพัน ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้เวลาหกโมงเย็นนะครับผมกิจกรรมไลฟ์สดดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมเอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมส่วนท่านใดที่อยากจะร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุนะครับผมเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้นะครับผมบอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผม ว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับผมขอดวงการงานของชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีกรกฎ ในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีชาวราศีกรกฎนะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผมคุณจะมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะเครียดกับการทำงานมากพอสมควรนะไม่ว่าจะเครียดกับการที่โยกย้ายเปลี่ยนงานหรือว่าโยกย้ายกับตำแหน่งตำแหน่งหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมจะเป็นช่วงที่คุณปรับสมดุลในตัวเองมากๆนะครับผมแล้วคุณก็รู้สึกถึงความเครียดถึงความรู้สึกไม่ค่อยจะสบายกับงานที่คุณทำไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมการปรับเปลี่ยนที่ไม่ค่อยจะส่งผลดีนักจะทำให้ชาวราศีกรกฎรู้สึกเคร่งเครียดรู้สึกวิตกกังวลกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับผมจะมีการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะรู้สึกไม่ค่อยจะสู้ดีนักไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเปลี่ยนแปลงที่ทำงานหรือเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะทำให้คุณรู้สึกถึงความวิตกกังวลถึงความรู้สึกอึดอัดและความรู้สึกไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนี้จะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญนะครับผมจะมีการตัดสินใจจะมีการติดต่องานครั้งสำคัญซึ่งจะทำให้คุณอาจจะในบางคนเอาพูดง่ายๆเลยนะครับผมบางคนอาจจะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงานหรือจะเปลี่ยน ตำแหน่งหรือจะเปลี่ยนอะไรต่างๆก็ตามนะผมจะมีการติดต่อครั้งสำคัญที่จะส่งผลไปสู่การเปลี่ยนแปลงและการตัดสินใจที่สำคัญสำหรับชาวราศีกรกฎเลยนะครับผมซึ่งการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจในครั้งนี้น่าจะส่งผลสืบเนื่องมาจากในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่คุณไปเจอเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณไม่ค่อยจะสบายใจและส่งผลมาไม่ค่อยจะสู้ดีกับคุณนักทำให้คุณมีภาพของการที่จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนหรือจำเป็นที่ต้อง move on จากตรงนี้ไปนะผมไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในการเปลี่ยนตำแหน่งไปคุยกับเจ้านายถ้าคุณทำงานประจำนะผมหรือกระทั่งเปลี่ยนที่ทำงานก็ตามนะผมแต่ถ้าว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะครับผมอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องหนักอกหนักใจในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วคุณต้องตัดสินใจในการทำอะไรบางอย่างเพื่อในการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับผมแต่การตัดสินใจของคุณจะเป็นการตัดสินใจที่ส่งแรงบวกให้คุณมากๆในเดือนธันวาคมนี้นะครับผมคุณจะได้พบกับการค่อนข้างจะเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะผมไม่ใช่จะเป็นงานเก่างานใหม่หรือจะเป็นจากลูกค้าของคุณก็ตามนะผมการตัดสินใจที่สำคัญที่ส่งผลสืบเนื่องมาจากตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแล้วก็ส่งผลให้คุณต้องตัดสินใจในการกระทำบางอย่างการตัดสินใจนั้นจะส่งแรงบวกให้คุณนะครับผมและจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูคุณนะครับผมจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่และได้รับการผลักดันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการผลักดันในการที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเปลี่ยนที่ทำงานหรือเปลี่ยนอะไรต่างๆก็ตามหรือกระทั่งกับลูกค้าก็ตามนะครับผมคุณจะได้รับแรงส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้นะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีกรกฎ ในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่สำคัญจริงๆนะครับผมในเดือนธันวาคมเนี่ยการตัดสินใจนี้จะส่งผลในชีวิตของคุณมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าตัวคุณเองคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับจมอยู่กับสิ่งเก่าๆมากพอสมควรนะครับผมจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกโหยหาถึงสิ่งที่คุณเสียไปมากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าสิ่งใหม่ๆที่คุณจะได้รับมาไม่ว่าจะเป็นงานใหม่จ็อบใหม่หรือจะเป็นที่ทำงานใหม่หรืออะไรต่างๆเลยก็ตามนะครับผมจะส่งผลให้คุณรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยคุณตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วจะเป็นการตัดสินใจที่ต้องใช้ความกล้าความเด็ดขาดและความอดทนมากพอสมควรนะครับผมแต่คุณจะมีแรงเสริมแรงผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับถึงแม้คุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะจมอยู่กับอดีตหรือค่อนข้างจะเสียดายกับการตัดสินใจของคุณก็ตามนะผมแต่คุณก็จะมีความแข็งแกร่งพอและคุณจะสามารถเดินไปต่อได้อย่างมั่นคงนะครับผมมาเป็นสแตงนะผมแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากแรงผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากลูกค้าหรือจากอะไรต่างๆที่ส่งผลให้คุณด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมถ้าคุณตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างให้คุณตัดสินใจไปได้เลยนะครับผมถึงแม้คุณจะมีภาพของการที่อาจจะรู้สึก จมอยู่กับมันบ้างอาจจะรู้สึกผิดหวังกับอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นบ้างก็ตามครับผมแต่สุดท้ายคุณจะได้กลับมายืนอย่างแข็งแกร่งนะครับผมและคุณจะได้พบกับอะไรที่มันดีกว่าเดิมได้พบกับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีกว่าเดิมด้วยในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีกรกฎอาจจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญสำหรับชาวราศีกรกฎและจะส่งแรงบวกให้คุณจะทำให้คุณแข็งแกร่งได้มากกว่าเดิมในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมมาดูดวงการเงินสำหรับชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับผมขอดวงการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะไอเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงิน ของชาวราศีกรกฎ ดวงการเงินของชาวราศีกรกฎคุณก็มีภาวะของการคล้ายๆดวงการงานเลยนะครับผมคุณมีภาวะของการที่จะต้องกระเบียดกระเสียนเกี่ยวกับการเงินมากพอสมควรนะครับผมแล้วจะมีใครที่ทำอะไรทำให้คุณเครียดหรือว่ามีอะไรที่ไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจคุณสักเท่าไหร่นะครับผมจะเป็นช่วงที่การเงินของคุณเนี่ยมีภาวะของการปั่นป่วนผันผวนแล้วก็ต้องใช้เงินอย่างกระเบียดกระเสียนส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการงานของคุณที่อาจจะมีปัญหาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนก็เป็นไปได้นะครับผมแต่ช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนเนี่ยการงานดวงการงานของคุณอาจจะส่งผลมาถึงการเงินด้วยแล้วทำให้การเงินของคุณเนี่ยมีภาวะของการติดขัดแล้วก็ภาวะของการที่จับจ่ายใช้สอยได้ไม่เต็มที่นะครับผมแล้วจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญอีกแล้วนะผมการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณเหมือนกับดวงการงานเลยนะครับผมก็คือจะส่งผลบวกไปในการเงินของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับผมก็เป็นเช่นเดียวกับดวงการงานเลยนะครับผมจะมีการตัดสินใจที่สำคัญแล้วก็ภาวะของการที่คุณติดขัดภากระเบียดกระเสียนอะไรต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมแล้วคุณจะมีภาวะของการแทมฮอลแลนด์อีกแล้วนะครับผมมีภาวะของการปรับสมดุลในทางการเงินของคุณนะครับผมอาจจะเป็นการยักย้ายถ่ายเทหรือการหมุนเงินหรือการอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงการงานกับการเงินของชาวราศีกรกฎเนี่ยไปในทางเดียวกันเลยครับผมคุณคุณจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญและจะส่งผลแรงบวกมาให้คุณทั้งการงานและการเงินนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมถ้าคุณทำงานประจำนะผมเป็นไปได้สูงมากที่คุณตัดสินใจในการที่จะเปลี่ยนตำแหน่งหรือเปลี่ยนอะไรต่างๆแล้วมันจะส่งผลแรงบวกมาให้การเงินของคุณด้วยนะผมคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะได้รับเงินที่ดีกว่าเดิมหรือการการเงินที่โฟกว่าเดิมในการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ด้วยนะครับผมจะมีการตัดสินใจที่สำคัญทั้งการงานและการเงินและจะส่งแรงบวกมาให้ชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎสำหรับดวงการเงินนะครับ ขอดวงการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีชาวราศีกรกฎนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าดวงการเงินของคุณจะต้องไปพัวพันกับอะไรสีเทาๆหรือเปล่านะครับผมหรืออาจจะโดนในเรื่องของการอิจฉาริษยาทำให้การเงินของคุณเนี่ยโดนกระทบนะครับผมโดนกระทบไม่ว่าจะโดนกลั่นแกล้งจากเจ้านายจากลูกค้าหรือจากอะไรต่างๆก็ตามนะผมเพราะดวงของคุณเนี่ยมี Devil นะครับผมแต่ถ้าคิดอีกทางหนึ่งนะครับผมจะเป็นได้สองทางนะสำหรับ Devil นะครับผมถ้าคุณไม่ได้มีดวงส่งเสริมจากสิ่งสีเทาๆแล้วทำให้การเงินของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นคุณก็อาจจะโดนก่อกวนทำให้การเงินของคุณเนี่ยมีภาวะของการที่สะดุดหรือติดขัดนะครับผมจากการที่ โดนอิจฉาริษยาหรือโดนกลั่นแกล้งจากคนรอบข้างหรือจากลูกค้าหรือจากอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่คุณก็จะผ่านมันไปได้ถ้าคุณเจอปัญหาคุณจะผ่านมันไปได้นะเพราะไพ่ของคุณเนี่ยมีตัวของหนึ่งดาบมากำกับกับตัว อ่า Magician แล้วก็ตัว Temperance ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาทางการเงินโดนกลั่นแกล้งหรือว่าโดนอะไรที่มันทำให้คุณติดขัดหรือทำให้คุณมีปัญหา คุณจะสามารถยักย้ายถ่ายเทและสามารถจัดการผ่านมันไปได้ หรืออีกทางนึงก็ตามหรือถ้าเป็นอีกทางหนึ่งก็คือ ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน ซึ่งปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผมอาจจะมีอะไรสีเทาๆหรืออาจจะมีอะไรที่นอกลู่นอกทางสักนิดหนึ่งมาช่วยเหลือทางการเงินของคุณก็เป็นไปได้นะผมจะทำให้การเงินของชาวราศีกรกฎค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี ค่อนข้างจะมีการจับจ่ายใช้สอยอย่างชาญฉลาดนะครับผมว่าคุณจะใช้สมองในการที่จะเคลียร์ปัญหาในการเงินในครั้งนี้ด้วยนะผมทำให้คุณสามารถที่จะผ่านมันไปได้ หรือสามารถยักย้ายถ่ายเทกับปัญหาทางการเงินที่คุณเจอมาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนจนถึงคาบคาบเกี่ยวมาจนถึงต้นเดือนธันวาคมนี้นะครับผมอาจจะไม่ว่าคุณจะเจอทางออกจากการใช้อะไรสีเทาๆหรือว่าเจอทางออกจากการใช้สมองของคุณเองก็ตามนะครับผมคุณจะสามารถผ่านวิกฤตทางการเงินที่คุณได้เจอในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ไปได้นะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะครับผมให้คุณสามารถที่จะผ่านมันไปได้ และสามารถที่จะทำให้การเงินของคุณกลับมาดีเช่นเดิมได้นะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ อ่ะต่อไปมาดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับผมสำหรับคนมีคู่และคนโสดประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ขอดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะครับผมดวงความรักของชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณก็มีภาวะของการที่ค่อนข้างจะปั่นป่วนกับความรักมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีภาวะของการที่โดนอดีต หรือว่าโดนคนรักเก่าหรืออะไรต่างๆ มาหลอกหลอนทำให้คุณมีปัญหาซึ่งกันและกันหรือเปล่านะครับผมเพราะไพ่ของคุณเนี่ยมีของตัวห้าดาบและห้าถ้วยมาประกบกันเลยนะครับผมอาจจะเป็นเกี่ยวเป็นไปได้ที่คุณอาจจะกระทบมากับเรื่องของการงานการเงิน แล้วมันก็กระทบมาถึงดวงความรักของคุณก็เป็นไปได้ทำให้คุณอาจจะมีปากมีเสียงกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะจมทุกข์อยู่กับความรักมากพอสมควรหรือในบางคนเนี่ยอาจจะโดนปัญหาเรื่องอดีต หรือคนรักเก่ามาพัวพันทำให้คุณมีปัญหา มีความรู้สึกไม่ลงรอยกันกับคนรักมากพอสมควรในช่วงประมาณปลายปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแล้วก็พอเข้าสู่ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะครับผมอาจถึงจะมีความภาพของการที่ไม่ยอมซึ่งกันและกันบ้างใจร้อนอะไรซึ่งกันและกันบ้างแต่ต่างฝ่ายต่างจะปล่อยวางซึ่งกันและกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าชาวราศีกรกฎไปเจอปัญหาเรื่องการงานการเงินมาในช่วงประมาณปลายปลายเดือนพฤศจิกายนก็เป็นไปได้นะผมมันอันนี้ตีได้สองทางนะผมไม่ว่าจะคุณจะเจอปัญหาเกี่ยวกับคนรักเก่ามาพัวพันหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินที่มากระทบกับความรักของคุณก็ตามนะผมแต่ว่าการปัญหาของคุณเนี่ยจะเบาบางลงในเดือนธันวาคมในประมาณต้นต้นเดือนนะครับผมต่างต่างคนต่างจะปล่อยวางซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ ความใจเย็นเข้าหากันมากพอสมควรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามคุณจะค่อยๆเคลียร์กันได้ในต้นเดือนธันวาคมนะครับผมแล้วก็ในเดือนธันวาคมนี้ความความรักของคุณจะไปในสู่ทิศทางที่ดีครั้งหนึ่งนะครับผมจะเป็น The Star ซึ่งกันและกันนะครับผมจะมองไปสู่อนาคตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันไม่ว่าจะเป็นปัญหาเพราะกระทบมาจากการงานการเงินของคุณหรือเป็นปัญหาเกี่ยวกับคนรักเก่าที่เข้ามาพัวพันกับอดีตที่ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไปโหยหาอดีตมากเกินไปทำให้มีปัญหากันหรือเปล่าก็ตามนะผมว่าคุณจะเคลียร์กันได้และจะทำให้คุณรักกันได้มากกว่าเดิมในเดือนธันวาคมนี้ที่จะถึงนะครับผมจะเป็น The Star ซึ่งกันและกันนะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับเดือนธันวาคมสำหรับดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะครับ เดือนธันวาคมนี้นะครับผมเนื่องจากไม่แน่ใจนะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยไปโดนปัญหาเกี่ยวกับคนรักเก่าหรือกับการจมอดีตหรือเปล่านะผมทำให้เดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะมีภาพของการที่หวาดระแวงซึ่งกันและกันและจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ค่อนข้างจะคิดมากวิตกกังวลเกี่ยวกับความรักมากเกินไปนะผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีกรกฎนะดวงความรักของคุณไม่ได้แย่นะผมแต่อาจจะต้องปล่อยวางและอาจจะต้องเลิกคิดถึงอ่าเลิกถึงเลิกหวงกันมากเกินไปพูดง่ายๆครับผมเพราะว่าอาจจะมีปัญหาไม่ว่าจะเกี่ยวปัญหาเกี่ยวกับคนรักเก่าหรือเป็นปัญหาอะไรต่างๆก็ตามนะผมอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการงานก็ได้ผมตีได้สองอย่างนะถ้าคุณไม่ได้กระทบเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือการเงินที่มากระทบกับความรักของคุณนะครับผมคุณก็โดนปัญหากระทบเกี่ยวกับความที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจมอยู่กับอดีตมากเกินไปนี่แหละครับผมทำให้ คุณจะมีภาวะของการไม่เหนื่อยล้ากับการทะเลาะกันคุณก็จะมีภาวะของการที่อาจจะหวาดระแวงหรือหึงหวงซึ่งกันและกันนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือคุณจะต้องระวังเราก็จะต้องปล่อยวางเลิกคิดมากนะครับผมเลิกคิดมากสิ่งที่มันเลวร้ายหรือสิ่งที่มันแย่เนี่ยมันผ่านไปแล้วคุณเคลียร์กันแล้วคุณดีกันแล้วคุณเป็นความหวังซึ่งกันและกันแล้วคุณต้องปล่อยวางซึ่งกันและกันได้แล้วนะครับผมว่าคุณจะทะเลาะอะไรกันมานะครับผมในเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผมอะไรต่างๆมันผ่านไปแล้วแล้วความรักของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องลดความคิดมากลดความหวาดระแวงนะผมไม่ว่าจะหวาดระแวงในเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินหรือเกี่ยวกับเรื่องอดีตที่มาพัวพันคุณก็ตามนะผมโดยโดยรวมๆความรักคุณอยู่ในเกณฑ์ดีแต่สิ่งที่ต้องปล่อยวางก็คือความคิดมากความหวาดระแวงนั่นแหละครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ อ่ะมาดูดวงความรักของชาวโสดกันบ้างนะครับผมชาวโสดในเดือนอ่าปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผมคุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะจมอยู่กับอดีตนะครับผมและก็ค่อนข้างที่จะปิดตัวเองมากพอสมควรเลยนะครับผมชาวโสดของชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณมีภาวะของการที่โหยหาอดีตแล้วก็ภาวะของการที่ไม่ค่อยจะเปิดใจให้ใครเลยในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ใครเข้ามาก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจและทำให้คุณไม่สามารถลืมคนเก่าได้เลยนะครับผมจะมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะโหยหาอดีตค่อนข้างจะคิดถึงคนเก่ามากๆนะครับผมหรือในบางคนเนี่ยอาจจะเพราะว่าอดีตคุณอาจจะทำเรื่องอะไรต่างๆมาทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณเบื่อหน่ายกับความรักและคุณก็มีภาพของการที่ค่อนข้างจะปิดกั้นตัวเองมากพอสมควรนะครับผมและมันก็น่าจะคาบเกี่ยวมาจนถึงต้นเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะผมจะมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะเบื่อหน่ายกับความรักและค่อนข้างจะปล่อยวางคุณอยากจะอยู่คนเดียวแต่บางวันคุณก็จะมีความรู้สึกแอบเหงารู้สึกโหยหากับความรักมากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมจะมีภาวะของสองจิตสองใจเลยบางวันคุณก็เหงาบางวันคุณก็ไม่เอาแล้วเบื่อหน่ายกับความรักหรือว่าเบื่อหน่ายกับสิ่งที่มันเป็นไปมากๆนะครับผมคุณจะมีภาวะของสองจิตสองใจอยู่ประมาณต้นเดือนธันวาคมนะครับผมแล้วก็พอเข้าสู่เดือนธันวาคมนะครับผมจะมีคนเข้ามาครับผมมี The Star แล้วผมจะมีคนมาให้ความหวังกับความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่คุณก็จะมีภาวะของการตัดสินใจหรือว่าสองจิตสองใจเช่นเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีกรกฎสิ่งที่คุณต้องทำก่อนอื่นเลยนะผมคุณต้องปล่อยวางหรือจะต้องปลดตัวเองปลดแอกตัวเองมาจากความรักครั้งเก่าให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าภาวะของคุณเนี่ยเป็นภาวะของการที่ค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะคิดมากค่อนข้างที่จะอยากจะพักค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วก็หวาดระแวงกับคนที่เข้ามานะครับผมถึงแม้คุณจะเจอกับความรักครั้งใหม่นะชาวราศีกรกฎดูได้เลยนะครับผมคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับความรักครั้งใหม่หรือว่าเจอคนใหม่ในเดือนธันวาคมนี้แน่นอนนะผมเพียงแต่ว่าจะติดที่ตัวคุณเองนี่แหละครับผมที่จะไม่ค่อยเปิดใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะกลัวกับความรักมากๆสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับผมอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่มาให้ความหวังมาให้ความรู้สึกดีๆกับคุณอีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าอยู่ที่ตัวของคุณจะกล้าที่จะเปิดใจยอมรับกับคนคนนั้นหรือเปล่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมจะมีคนมาให้ความหวังในความรักคุณอีกครั้งหนึ่งและเขาจะเข้ามาในเดือนธันวาคมนี้แต่อยู่ที่ตัวคุณเองคุณจะสามารถปล่อยวางอดีตแล้วก็ลืมกับความรักความเจ็บปวดครั้งเก่าได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับชาวราศีกรกฎสำหรับคนโสดนะครับ อ่ะแล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีกรกฎเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้และสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครกดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ